วัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ NISSAN KICK e power เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเลือกใช้เป็นยาง Michelin Primacy สี่นะครับตัวนุ่มนวลพรีเมียมของร้านเราเลยนะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับ NISSAN KICK นะครับลูกค้าเข้ารับบริการเปลี่ยนยางที่ สองร้อย กิโลเมตรนะครับยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับหลายท่านนะครับที่ใช้รุ่นนี้นะครับก็เข้ามารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์กันนะครับตั้งแต่ยางป้ายแดงอยู่นะครับเพราะว่าอยากได้เรื่องของความนุ่มนวลนะครับกระชับการขับขี่ที่มั่นคงมั่นใจนะครับผมสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์ body นี้อยู่นะครับก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามารับบริการนะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองได้นะครับจะเปลี่ยนยางนะครับอยากได้ feeling แบบไหนการใช้งานแบบไหนลองโทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้นะครับทางร้านของเราก็มีพร้อมบริการนะครับติดตั้งยางรถยนต์แบบไร้รอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ่วงล้อด้วยระบบ dynamic และตั้งศูนย์ด้วยเครื่อง Hunter นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับความแม่นยำสูงนะครับเราใช้โปรแกรมตรงรุ่นในการตั้งศูนย์ให้กับลูกค้านะครับทำให้รถยนต์ของลูกค้านะครับได้ศูนย์รถยนต์นะครับที่ตรงนะครับเดินทางไกลไม่ปวดหลังไม่เมื่อยหลังนะครับแล้วก็ทำให้ยางรถยนต์นะครับไม่กินแบบผิดปกติด้วยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับนอกจากนี้ยังมี บริการหลังการขายนะครับสำหรับยางถ่วงล้อนะครับเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุยางนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ